เลขหางประทัด ทะเบียนรถ พิธีเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณเลขนี้ออกทุกปี วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดใหม่สามัคคี ตำบลห้วยโป่ง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันทั่วไปว่า วัดหลวงพ่อห้ามจน ได้จัดพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล สามสิบสาม ปี พระครูปลัดปริยัติวัฒน์ เลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอหนองไผ่ ผู้สร้างตำนานปลดหนี้ หนึ่งร้อย ล้าน โดยได้รับความเมตตาจากพระพรหมวชิรานุวัตร เจ้าอาวาสวัดบพิตรพิมุขวรวิหารกรุงเทพ เป็นประธานรวมทั้งพระเถรานุเถระ ร่วมเจริญพระพุทธมนต์ และมีพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย หลังจากเสร็จพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคลแล้ว ได้มีพิธีเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณนาม ท้าวหิรัญพัฒน์ ปางจตุมหาราชสีกร โดยได้รับความเมตตาจากพระพรหมวชิรานุวัตร เจ้าอาวาสวัดบพิตรพิมุขวรวิหารกรุงเทพเบิกเนตรและประพรมน้ำมนต์ โดยระหว่างพิธีเบิกเนตรนั้น พระสงฆ์ผู้ทรงวิทยาคมจากวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร เจริญพระคาถาบทเทวาภิเษก สำหรับท้าวเวสสุวรรณนาม ท้าวหิรัญพัฒน์ ปางจตุมหาราชสีกรหรือสี่มือ มีหนึ่งเดียวในจังหวัดเพชรบูรณ์ที่วัดใหม่สามัคคี ได้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ที่บริเวณหน้าซุ้มประตูวัด มีขนาดความสูง ห้าจุดห้า เมตร โดยมือสองข้างถือหีบสมบัติชูขึ้นในระดับไหล่ มือที่สามถือไม้กระบอง ส่วนมือที่สี่ยื่นไปข้างหน้าเหมือนพระปางห้ามญาติ โดยที่ฝ่ามือมีอักษรเขียนว่าห้ามจน หลังเสร็จพิธีเบิกเนตรได้มีการจุดประทัดมงคลถวายองค์ท้าวเวสสุวรรณหลังสิ้นเสียงประทัด มีผู้ที่เข้าร่วมต่างก็เข้าไปแห่ดูเลขหางประทัด เพื่อนำไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ โดยเลขหางประทัดก็คือเลข ห้า สาม สี่ และ เจ็ด หนึ่ง และนอกจากนั้นก็ยังมีเลขทะเบียนรถเครนที่นำพระขึ้นไปเบิกเนตร โดยเลขทะเบียนคือ เก้าหนึ่งสี่ศูนย์ ขอบคุณค่ะ